สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับน้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกนะคะเนาะ มื้อนี้น้องอ้อยมาที่สวนคุณน้าค่ะ มื้อนี้น้องอ้อยกะจะพาท่านผู้ชมไปหาหน่อไม้ เพิ่นเด้ ไปหาหน่อไม้ตามคำขอที่ท่านผู้ชมขอมาเนาะค่ะเนาะ ว่าอยากเห็นน้องอ้อยหาหน่อไม้ แต่ว่าจะมีหรือบ่มีจั่งใดก็ตามน้องอ้อยไปเบิ่งเลยค่ะ แต่ว่าบรรยากาศที่สวนคุณน้าวันนี้ ลมแรงมาก ลมเย็นสบายเลยค่ะ เบิ่งใบไม้ปลิว นี่ค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีค่ะ ลมเย็นสบาย นี่ค่ะพี่น้องคะ เอ้า คุณน้าตากอีหยังไว้นี่เนาะ เนาะ น้องอ้อยว่าบ่ต้องไปหาหน่อไม้แล้ววะค่ะพี่น้องคะ บ่เป็นกิโลพุ่นละค่ะสิ้น ว้าย แดดเดียวอีกต่างหาก คุณน้าก็บ่อยู่ คุณน้าไปตัดสับปะรดค่ะ ซี้นทอดเฮาก็มีแล้ว <laughs> พี่น้องคะ เดี๋ยวน้องอ้อยจะพาไปดูหน่อไม้ นี่ค่ะ บรรยากาศสวนคุณน้า เขียวชอุ่มร่มเย็นค่ะ เงียบสงบค่ะ มาแล้วค่ะพี่น้องคะ นี่เตรียมแล้วอุปกรณ์ของเรา แม่น้องอ้อยหาหน่อไม้ก่อนนะคะเนาะ ยุงก็หลายหลายเลยค่ะพี่น้อง เพิ่นเอาเสียงจักจั่น บรรยากาศก็เย็นเย็น นี่ทางพี้หลายค่ะ ป่านี่ ป่านี่หลาย นี่ป่านี่หลายค่ะ ไปๆ เฮาไปขุดกันเลยดีกว่าจ้า จะได้เอาไปเฮ็ดกินเนาะ จะได้ไปทำเป็นเมนูอาหาร เป็นเมนูอีหยังตามไปเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ตื่นเต้น มื้อนี้มีหน่อไม้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน แต่ว่ากะช่วงนี้เนาะ น้องอ้อยกะสิอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ นำป่านำดอย อยู่ผู้เดียวนี่ล่ะค่ะ บ่แม่นอยู่ผู้เดียวดอก ก็คือ พบ. สัญจรไปในแหล่งชุมชนนะคะเนาะ ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังกันไว้หลายๆ ท่านผู้ชมก็คือกันเด้อค่ะเด้อ ดูแลเจ้าของ เห็นแล้วหน่อหนึ่ง เอาหน่อพี้กันจ้ะ ไปๆ ค่ะ ไปเบิ่ง ไปขุดหน่อไม้กันจ้า บ่มีเสียมค่ะ โอ้ย ยุง อ้าว บักใหญ่หนึ่ง เอาจักสามสี่หน่อก็พอละ เอาพอไปเฮ็ดกิน บ่มีเสียม โอ้ หน่อใหญ่เด้อค่ะ หน่อใหญ่อยู่นะคะ พิถีพิถันก่อน โอ้ย หน่อนี่กำลังสิขึ้นอีก อู้ หลายหน่ออยู่ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ หน่อน้อยๆ กำลังมีหลาย ถ้าฝนตกมาอีกเทื่อหนึ่งนี่ได้หลายแน่นอนค่ะ มาเบิ่งใกล้ๆ ค่ะพี่น้อง มาดูใกล้ๆ โอ๊ย กล้องกะอยู่ไกล อึ๊บ นี่ ปูนะพี่น้อง หน่อใหญ่อยู่เด้อ สองหน่อก็ได้หม้อหนึ่งบักใหญ่พุ่นละค่ะ เด้อขอคุณนาก็เด้อค่ะคุณนาเอ้ยขอหน่อไม้หน่อยเด้อ <laughs> นั่น แก่อยู่บ่เป็นหยังไว้สั่นล่ะค่ะมันแก่อยู่จ้ะ เย้ได้แล้วมาเบิ่งค่ะหนึ่งหน่อใหญ่ๆพออีกแล้วท่านผู้ชมค่ะบักยาวหนึ่ง มันเด้อค่ะ โอ้ไม่หลายว่าหันกระบีตาน้อยแล้ว พออีกอันหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ เบิ่งหอดว่ามันแก่หอดหมองใด จิ้มเบิ่ง ว่ามันเป็นนอร้อย อันนี้บอกจิ้มบ่ไข่เขาแก่อยู่ค่ะ ตามันนอมันบ่แม่นนอดินเนาะมันได้แก่มันเล่น เฮาเลยขุดลงจำๆบ่ได้ นี่เฮาแค่พ่อนี่พ่อจะได้เฮาก็ไปตัดออกคือเก่า อ่ะมือเดียวนะได้แล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะได้แล้วนี่สองนอ สองนอกับพ่อละค่ะ เดี๋ยวน้องอ้อยขออนุญาตไปหาอุปกรณ์ก่อนนะคะเดี๋ยวน้องอ้อยจะไป หาเมืองเมนูว่าจะทำเมนูอีหยังนะคะขอหาอุปกรณ์แป๊บนึงจะทำอีหยังจังใดตามมาเบิ่งกันเลยจ้าเด้อนี่บรรยากาศ ป่าไผ่แต่ก็มีหลายนออยู่ด้วยค่ะที่น้องอ้อยพาท่านผู้ชมไปเบิ่ง ก็จะมีเดี๋ยวไปเบิ่งหน่อยนอพุ่นกับใหญ่อยู่มีอีกนอนึงค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งนอบักใหญ่นึงก็ขุดเบิดเราได้นี่
ป้านี่น้อยค่ะ
นี่ค่ะใบมันบักหนา นี่ถ้ารอฝนตกอีกจักน้อยนี่ก็ได้ละค่ะพูนนะทางพุ่นสามนอ เห็นไหมค่ะไป พูนทางพุ่นนะคะท่าน ส้มเห็นมาจ้ะ เด้อน้องขาสามนอไก่ๆกำลังตะปูตะปิงามๆก็เดี๋ยว น้องอ้อยไปเตรียมอุปกรณ์กันเด้อจ้ะเด้ออันนี้เดี๋ยวเราก็มาหากันอยู่เรื่อยๆอยู่จ้า ก็สิกลับยามมาพออีกนอหนึ่งสองนอค่ะพี่น้อง พุ่นนะนอบดอ้วนหนึ่ง พุ่นนะ พุ่นนะ น้องคะที่อีกกำลังตะปูตะปิขึ้น ตอนซ่อนให้เนาะพุ่นนะ อ้ายโธ่ พุ่น นี่ ถ่ายจังน้อยฝนตกอันนี้มันไม่มีผู้กินตาเน่าไปแล้ว นี่ค่ะ ตอนซ่อนเนาะ อีพ่อน้องอ้อยก็เป็น หามาอีกอยู่ค่ะเพิ่นก็ไปหามาอีกอยู่มันก็เลยอ้อยก็เลยบ่ได้ไปหลายเพราะว่าที่แรกว่าสิไปทายอยู่หน้านะคะหน้าที่น้องอ้อยเคยไปหาหน่อไม้ พอดีพ่อเพิ่นขุดมาแล้วแต่ว่าก็ได้มาเอาที่สวนหน้าแทน นี่ช่วงนี้นอหลายผุนอ่ะ4 นอ 1 2 3 4ค่ะพี่น้องค่ะคุณอ่ะไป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 เสียเวลาการทำอาหารเฮาค่ะไป
พี่น้องคะ
หลังจากที่น้องอ้อยจัดการกับหน่อไม้ของน้องอ้อยเรียบร้อยแล้วเนาะท่านผู้ชมมาเบิ่งเด้อเฮ้ออู้หน่อไม้ค่ะอู้ไปซุปอู้หน่อไม้ใส่ใบยานางใส่ปลาร้านิดนึงนะคะเนาะอ่ะเดี๋ยวเฮาไป นั่งทำเมนูซุปหน่อไม้กันเลยค่ะ มาครับพี่น้องค่ะ เดี๋ยวแกะหอมกันเด้อจ้ะเด้อ เวลาหัวหอม ใส่หัวหอมด้วยนะคะสักหน่อยสักหน่อยหลังจากที่เฮาอู้อันอิหยังก็ อู้ หน่อไม้มาเรียบร้อยแล้วนี่ผักของเราเนาะก็เตรียมเรียบร้อยแล้วล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะใส่ประมาณ5 หัว 6 หัวแล้วแต่คนชอบนะคะเนาะก็ใส่ประมาณ5 หัวก็พอ ถั่วดินคั่ว เดี๋ยวน้องจะบอกอีกทีนึงว่าอุปกรณ์ของเรามีอีหยังแน่เนาะ คั่วมาเรียบร้อยแล้วมื้อนี้เรามากินในบรรยากาศหานี่กินนี่เลยค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดทำมันผู้ใดมันผู้ใดอันมีเวลาก็ไปลองทำเบิ่งคือน้องอ้อยเด้อจ้าเด้อ แต่ว่าก็อย่าทำดูไรเด้อเขาเจ้าสิว่าเป็นบ้า <laughs> แต่น้องอ้อยกับพ่อแห้งล่ะเพิ่นก็ว่าเป็นบ้าพ่อแห้งล่ะ ปวงปวงจากมันเฮ็ดอีหยังแต่ละมื้อแต่ละเว้นติจ้ะ ขอแกะหอม แล้วก็เดี๋ยวจะเอาพริกดิบพริกสดไปขัวนะคะเนาะ หอมโอ้ย สูตรนี้ซุปหน่อไม้ หน่อไม้โอะโอะเลยค่ะพูนเบิ่งหน่อไม้เฮา เรียบร้อยแล้ว กะขอบคุณ FC นะคะที่คอมเมนต์น้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกมาเด้อจ้าเด้อกะขอบคุณทุกคำคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจแล้วก็ให้คำแนะนำน้องอ้อยมาแล้วก็น้องอ้อยก็จะ มี เพิ่นเอิ้นว่าอีหยังจะหาคอนเทนต์แบบ การใช้ชีวิตแบบบ้านๆคือที่น้องอ้อยเฮ็ดมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งแบบแปลกๆใหม่ๆขึ้นไปนะคะเนาะวิถี ความเป็นอยู่ชีวิตประจำวันของ คนอีสานทาง เหนือบ่ว่าทางเหนือหรอกค่ะแต่ว่าคนอีสานไปอยู่ทางใดก็ยังคงวัฒนธรรมของเฮาไว้อยู่เนาะค่ะเนาะความเป็นอยู่ เนาะคนอีสานเฮาเนาะ แต่ว่าเฮาก็อยู่กันได้ทุกภาคทุกที่ทุกสถานทุกภูมิภาคของประเทศไทยเลยเนาะค่ะเนาะไปอยู่ใดก็มีความสุขดีค่ะเพราะว่า เราคนไทยเนาะอยู่ทางไหนก็มีความสุขกันฮักกันคือพี่คือน้องเนี่ยล่ะค่ะเนาะ กะน้องอ้อยกะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณจากใจขอบคุณงามๆก็จะขอบคุณหลายๆที่ ให้คำแนะนำเนาะค่ะเนาะให้คำแนะนำให้คำปรึกษาแล้วก็ ให้ข้อคิดหลายๆอย่างให้น้องอ้อยได้ปรับปรุงแก้ไขในการทำคลิปวิดีโอดีๆใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะมื้อนี้น้องอ้อยก็นำบรรยากาศป่าไผ่ให้พี่น้องมาเบิ่งได้เบิ่งกันเนาะ บางคนนี่ได้เห็นป่าไผ่ก็คิดฮอดเนาะค่ะเนาะไปขุดหน่อไม้โอ้ยหน่อไม้หน่อไหลสมัยตะกี้เนาะหากินนำป่าน้ำดอย น้ำทงน้ำทาน้ำไห้น้ำสวนไล่ไปเบิด แต่ว่ามื้อเช้านี่ ยังว่าแหละที่ว่าน้องอ้อยจะว่าจะไปหน้าแต่คุณพ่อเพิ่นขุดหน่อไม้มาแล้วเรียบร้อยแล้ว น้องอ้อยก็เลย บ่ได้ไปแต่เพิ่นว่าอยู่หน้านั้นมีอันปลาน้อยอยู่เดี๋ยวน้องอ้อยก็สิพาบ่แน่อาจสิพาท่านผู้ชมไปซ่อนปลาอยู่หน้าน้องอ้อยน้องสแลกทางอันสวนทุ่งเรียนพุ่นล่ะค่ะ เนาะ บางครั้งก็เปลี่ยนบรรยากาศจักหน้อยเดี๋ยว ขอให้คนไทยทุกคนเนาะเป็นแรงกำลังใจสำหรับ คนที่ติดเชื้อโควิดก็ให้มีกำลังใจสู้ๆกันต่อไปเนาะวิกฤตจริงๆฝ่าฟันไปด้วยกันนะคะจังไดก็สู้ๆค่ะสู้ๆเป็นกำลังใจให้ อีกแรงหนึ่งนะคะเนาะ กับผู้ใดท้อผู้ใดเหนื่อยก็อย่าไปบั่นทอนเจ้าของหลายเด้อค่ะเด้อหาอิหยังเฮ็ดบ่ได้เงียบได้เหงา ทุกคนเพิ่นกะ ต้องเพิ่นเอิ้นอิหยัง ดิ้นรนกันไปเนาะค่ะเนาะ ยุคนี้จังไดกะมาค่ะแซ่บๆกับเมนูบ้านๆอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะเปลี่ยนเรื่องเป็นเรื่องอย่าไปเครียดมันหลาย เปลี่ยนเรื่องค่ะ ถ้าเว้าเรื่องความเครียดผู้ใดก็เครียดเบิดแม่นบ่ค่ะเนาะเบิ่งหน้าน้องอ้อยนี่คือคนเครียดบ่ <laughs> จ้าเดี๋ยวที่ทำเมนูซุปหน่อไม้ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแบบเต็มๆเลยค่ะ เต็มๆสูตรน้องอ้อยได้จ้าเด้ เตรียมของก่อนเดี๋ยวบักพริกไปคั่วกันค่ะพริกดิบ บางคนก็ใส่พริกขั่วนะมาดูสูตรของน้องอ้อยกันเลยจ้า
อันดับแรก หนึ่งค่ะ ถั่วดินค่ะถั่วดินคั่วหอมๆตำค่ะตำ
แหลกแล้ว
น้องค่ะ รากผักชีนิดนึงเนี่ยนะ ตำค่ะตำ พริกของเฮาค่ะพริก คั่ว หรือสิจี้ก็ได้เด้อค่ะ น้องคะ น้ำปลาร้า1 ทัพพีพอแล้ว ปลาแดกจักน้อยค่ะพี่น้องค่ะ ปลาแดกจักน้อย1 ทัพพี น้ำปลาเครื่องทัพพี เพิ่มสีสัน ด้วยพริกแห้งคั่วจักน้อยค่ะพี่น้องแล้วแต่ผู้มักเลยค่ะเป็นอ้อยเพิ่มแต่มันติดมีสีสัน มันจะสวยแล้วก็เพิ่มเผ็ดจักน้อย ผงนัวเอาค่ะผงนัว จักน้อยค่ะ ก็เลยเอาจักน้อย อันใดก็จักน้อยจักน้อยที่ค่ะ ข้าวคั่วเพิ่มความหอม จักน้อยค่ะใส่หลายมันแงะ เขามีบักทั่วอยู่แล้ว แล้วก็หอมแดงค่ะหอมแดง หอมแดงสดหั่น ยั่วค่ะยั่วจักน้อยค่ะ เอาพ่อเสร็จแล้ว <laughs> เอา อ่ะบัดทีนี้พระเอกของเราค่ะ พี่น้องเอ้ยคุณ ใส่เบิดเลยค่ะ อันนี้น้องอ้อยอูใส่ใบยานางใส่ปลาแดกใส่ผักอีตูใส่ตะไคร้อ่ะใส่ให้หมดเลยค่ะ จวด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  ยังนัวเลยค่ะ ตามค่ะพี่น้องค่ะ นัว หอมค่ะ หอมปลาแดก หอม โอ้ ใบยะนาง โอ้ยเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย น้องอ้อยลืมเอาหยังเกาะ ข้าวเหนียวค่ะ ลืมค่ะพี่น้องค่ะ ซิมจักหน่อยกันนะ พอ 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 เรียบร้อย ไม่ได้ใส่หยังหลายค่ะ แค่นี้เลย ผักของเฮาค่ะ ผักของเฮา จวดไปเลย เสร็จค่ะพี่น้องค่ะ ยั่วบัดนี้ ต้นหอม ผักชีใบเลื่อย หอมเปรย์ สะระแหน่ใส่ไปเลยจ้ะ ผู้ใดมักอันใดมีอันใดใส่ไป หน่อยนึง ใส่มันเบิด ยั่วๆ ค่ะ ยั่วๆ เทบ่ได้ค่ะ ครกหนัก โอ้ย พี่น้องเอ้ย คนๆ เลยค่ะ เป็นจังไดเนี่ยค่ะ ซุปหน่อไม้สูตรน้องอ้อย อ่ะ ทีนี้โรยด้วยท็อปปิ้ง ค่ะ อ่ะ กินค่ะ กิน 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 ได้เวลาแล้วค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะ พูนนะพี่น้องเอ้ย เบิ่งซุปหน่อไม้น้องอ้อยนะจ้า พูน นี่ค่ะ เฮ้ย สุดยอดค่ะ สุดยอด ฮ้อนแล้ว หิวแล้วค่ะ น้ำเด้อค่ะ กินข้าว กินนำน้องอ้อยเด้อ กินข้าวแซ่บอีหลี หอมแดง เผ็ดอยู่เด้อค่ะเด้อ น้องเป็นบักพริกแด่เนาะ ชิมให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อน ยัง แซ่บๆ บรรยากาศก็ให้ ได้ข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะให้แซ่บ อีเลิศ ใบชะพลูค่ะห่อโลดค่ะเข้ากันเป็นตาหน่าย ซุปหน่อไม้ กินไปเรื่อยๆนะคะเนาะ น้องอ้อยกับสำหรับท่านที่เขามาชมใหม่เนาะคะเนาะที่ว่าก็หลายคนก็ยังสงสัยอยู่สำหรับคนท่านผู้ชม FC ท่านเก่าก็ฮู้แล้วว่าเป็นหยังน้องอ้อยคือตั้งชื่อน้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกเนาะคะเนาะสำหรับท่านที่เขามาใหม่ก็สามารถกลับไปดูคลิปหลังๆแต่แรกๆก็ได้เนาะคะเนาะว่าน้องอ้อยต้นกำเนิดที่น้องอ้อยขายไอ้น้องอ้อยอะได้ชื่อน้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกได้ต้นกำเนิดมาจากอันใดก็ตามไปเบิ่งคลิปย้อนหลังกันได้เด้อค่ะเด้อ คนน่ะจักจั่นก็ดังดังได้เวลาแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ที่เที่ยง โอ้ยน้องอ้อยบ่ได้เอาข้าวมาเนาะแต่เสียดาย ซุปหน่อไม้ ใส่ไปเลยค่ะ กินกับมือเนาะจั่งสิแซ่บ โอ้ยห่อใบชะพลูค่ะพี่น้องค่ะ ใบผักอีเลิศ แซ่บไปนะ บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะ ได้ยินเสียงจักจั่นบ่ค่ะ เสียงจักกะจั่น ลมก็เย็น ช่วงนี้โควิดระบาดจังหวัดเชียงราย ไผไปไสมาไสก็ระมัดระวังกันเด้อค่ะเด้อ เป็นห่วงหลายๆ ป้องกันเจ้าของก็จะได้ป้องกันผู้อื่นนำเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดก็คิดว่าแต่เจ้าของบ่เป็น เป็นห่วงคือกันเด้อจ้า ครับ นั่งงามๆกัน มา มา นั่งดีๆ ไม่กินช่วง เป็นไง แกงจักจั่น เดี๋ยวอ้อยจะให้แพนเบิ่งบรรยากาศข้างหลัง ลมกันยังเย็นค่ะ แซ่บหลาย แซ่บหลาย กินบ่ฟ้าว กินแบบมีความสุขค่ะ บ่ได้ฟ้าวไปไส หานี่กินนี่เลยค่ะ ลงทุนแต่นั่น ไอ้ผักชีต้นหอม ผักชีต้นหอมนี่ถ้าผู้ใดปลูกก็สำบายไปจ้ะ ซุมื้อนี้ก็ต้องเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเนาะค่ะเนาะ อยู่ได้แบบชาวบ้านเฮา แต่ถ้าผู้ใดที่มีรายจ่ายรายเดือนก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเนาะค่ะเนาะ ก็เจ็บหัวจักหน่อยอยู่ เมื่อยอยู่ค่ะกะสู้ๆค่ะ ต่างคนกับต่างค่ะ สู้ๆค่ะ ฉลองด้วยซุปหน่อไม้ หอมป้อม เดี๋ยวมื้อแลงค่ะทำสิพาไปสอนปลาน้อยค่ะ เพราะว่าอยู่นา มันก่อน มื้อวานผู้ใด FC ท่านใดถ้าเห็นน้องอ้อยในไลฟ์สดกะถือว่าเป็นมุกขำๆเนาะค่ะเนาะ ก็บ่เคยไลฟ์ ไลฟ์บ่เป็น เพื่อนสาวก็อยากสนุกกับเพื่อนสาวเนาะ เห็นเขาเจ้าไลฟ์สดเป็นตาม่วนจั่งซี้นะ ไป บ่บ่เลีย ขายได้เบิด <laughs> ขายไปเบิด ลูกค้าไปเบิด แทบจะบ่ได้ขาย แซ่บค่ะ แซ่บ น้องส้มตำ โอ้ย พี่น้องเอ้ย อยากให้เบิ่ง แซ่บอีหลี ตำบักถั่วใส่จักหน่อย นี่ค่ะ กินไปเรื่อยๆ เด้อจ้าเด้อ น้องอ้อยอูหน่อไม้ น้องอ้อยอูใส่ปลาแดก ใส่ตะไคร้ ใส่ใบบักอีตู่ ใส่กระชาย ใส่ขิง ตำขิง ใส่จักหน่อยขิงแก่เนาะค่ะเนาะ ตำ แล้วก็อู มันจะนัว น้ำมันจะนัว แล้วก็ปรุงไปเลย ใส่เกลือ ปลาแดก รสดีค่ะ เท่านั้นล่ะ อร่อย น้องอ้อยก็ชอบแบบนี้อะค่ะ ชีวิตน้องอ้อยกับชีวิตประจำวันของน้องอ้อยปกติก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว ก็เลยชอบ แล้วก็สนใจที่จะทำคลิปสไตล์นี้เนาะค่ะเนาะ ก็จั่งใดก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ชอบคลิปแบบสไตล์แบบหากินแบบบ้านๆ คือจั่งน้องอ้อย น้องอ้อยก็อาจจะบ่ได้เก่งในการถ่ายทำ บ่ได้เก่งในการสื่อภาพออกมาให้ท่านผู้ชมได้สัมผัสได้แบบอย่างใกล้ชิด แต่น้องอ้อยก็พยายามสิแบบหาวิธีทำ ความเป็นอยู่ วัฒนธรรม หรืออิหยังเอามาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันเรื่อยๆ แต่ที่จริงอะ ถ้าว่าบ่ติดโควิดเนาะค่ะพี่น้องคะ ถ้าว่าบ่ได้ติดโควิดอะ น้องอ้อยก็คงสิไปหาเพื่อน ไปสอนฮวก ไปหั้นไปนี่ ชวนเพื่อนไปเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือว่าสิชวนหมู่มาหา หรือว่าจะไปหาหมู่ เขาก็ย้านเฮาว่าเห็นเฮาไปหั้นมานี่ ต่างคนก็ต่าง เฮาก็ต้องป้องกันทั้งเฮาแล้วก็เพื่อนของเฮาด้วยเนาะค่ะเนาะ กะช่วงนี้ก็ห่างกันสักพักนะคะเนาะ ชมกันก็แบบอยู่ผู้เดียวเหงาๆ ซี้เนาะค่ะเนาะ ถือว่าสุดยอดเลยค่ะ คนสมัยโบราณเนาะ แต่พ่อแต่แม่เฮาเนาะ ประยุกต์เป็นอาหาร ได้อาหารแบบชั้นเลิศ อาหารแบบรสชาติได้อร่อยมาก เป็นอาหารโปรดปรานของหลายๆคนนะคะเนาะ อาหารอีสาน แซ่บค่ะ แซ่บ ถ้ามีส้มตำ ส้มตำก็ขึ้นชื่อ มีส้มตำต้องมีซุปหน่อไม้ มีซุปหน่อไม้ต้องมีไก่ย่าง แต่ซุมื้อนี้คนหันมาชอบกินผักหลายกว่ากินแบบซี้นแบบขายเนาะ อันนี้ก็คือความชอบส่วนบุคคลเนาะ ความชอบส่วนตัว แต่สำหรับน้องอ้อยนี่ เป็นซุปหน่อไม้ จ่อผักกาด ต้มผัก ลวกผัก แจ่ว เป็นอาหารของโปรดเลยค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นฤดู ทางเชียงรายก็มีบักเงาะนะคะเนาะ บักเงาะก็หลาย เดี๋ยวน้องอ้อยสิพาไปเก็บบักเงาะคุณน้าค่ะ แต่น้องอ้อยขอกินก่อนเด้อจ้าเด้อ แซ่บค่ะ แซ่บ ผักอีเลิศ หวาน กินแล้วมันจะหวานค่ะ หอม ชมดูนะคะ ว่าน้องอ้อยจะทำเป็นเมนูอะไร แกงหน่อไม้พี่น้องก็คือจั่งสิเบื่อแล้วเนาะ มื้อนั้นก็แกง บรรยากาศ ให้เพิ่งเห็นบรรยากาศค่ะ ยังแซ่บอยู่ แซ่บอีหลี
มาค่ะพี่น้องคะ กะจังใดน้องอ้อยก็ขอขอบคุณ FC ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามน้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกค่ะ จังใดกะขอบคุณหลายๆ ที่เบิ่งจนจบคลิปเนาะค่ะเนาะ กะจังใดน้องอ้อยก็จะหาอัน คลิปดีๆ คลิปแบบบ้านๆ มาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันอีก แล้วก็จะคอยปรับปรุงให้พัฒนา แล้วก็ตัดต่อคลิปให้น่าดูน่าสนใจให้ยิ่งๆ ขึ้นไปเด้อค่ะเด้อ ก็จั่งใดก็ขอบคุณกำลังใจและคำชมหลายๆ คำชมเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้อ้อยได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปดีขึ้นดีขึ้น น้องอ้อยก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจหลายๆ เนาะค่ะ ที่ยังมีคนฮักและคนชื่นชมของน้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ก็น้องอ้อยก็ลาไปก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวจะหาเมนูอร่อยๆ มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว